สวัสดีครับทุกคนและนี่คือรายการ 21 PODCAST ONTHISWEEK ก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ Podcast แบบนี้ของเรานะครับโดยต้องบอกว่าในตอนนี้นะเราจะมาพูดถึงนักเตะอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะบรรดาแฟนๆรุ่นใหญ่อะเนาะน่าจะพอคุ้นชื่อกันอยู่บ้างนะครับกับนักเตะญี่ปุ่นคนนี้จุนอิจิ อินาโมโตะ ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมีเรียวมิยาอิชินะครับก่อนที่เราจะมีทาเคฮิโร่โทมิยาสุ อินาโมโตะเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะเอเชีย นะครับนักเตะญี่ปุ่นคนแรกที่อยู่อาร์เซนอลที่ย้ายมาอาร์เซนอลซึ่งต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากๆในตอนนั้นนะครับย้อนไปในช่วงเวลานั้นนะครับต้องบอกว่าทีมของเราอาร์เซนอลในยุคประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทีมเราก็อยู่ในช่วงที่ถือว่าดีนะครับถือว่าดีแต่ยังไม่ใช่ peak ที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นกราฟเนี่ยคือขาขึ้นมากๆนะครับนักเตะเก่งๆหลายคนเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปนะครับแต่แล้วอยู่ๆนะฮะเมื่อปี 2001 นะครับอาร์เซน เวนเกอร์ก็ไปทำดีลสุดช็อกนะครับบรรดาแฟนๆบรรดากูรูทั่วโลกต้องบอกว่าช็อกไปตามๆกันก็คืออยู่ๆนะครับอาร์เซนอลประกาศคว้าตัวจุนอิจิ อินาโมโตะนะครับนะนักเตะชาวญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะ no name ก็ว่าได้นะครับคือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะเขาก็มีฝีมือที่ดีแหละนะครับแต่ทีมเราเนี่ยนะครับไปเอาเขามาจากกัมบะโอซาก้าในญี่ปุ่นซึ่งมันค่อนข้างที่จะห่างไกลมากๆกับสายตาบรรดาแฟนบอลในยุโรปอะเนาะเขาก็ไม่รู้จักไงแล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะไอคนเนี้ยมันเก่งยังไงมันดียังไงกันนะทำไมเราถึงไปเอามานะครับกับอินาโมโตะ และต้องบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยมันมี2กระแสนะครับกระแสหนึ่งก็กระแสการดูถูกการบูลลี่นะครับเพราะว่าเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยนะครับในปัจจุบันมันยังมีอยู่เลยแต่ว่าถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ยโหถือว่าหนักกว่านี้เยอะมากๆนะครับแล้วมันก็จะมีเนี่ยแหละกระแสการเหยียดเชื้อชาติว่าแบบเอ๊ะมาแล้วมันจะดีจริงเหรอ มันจะเล่นได้เหรอมันจะสามารถทำได้เหรอนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่แบบรู้สึกตื่นเต้นกับดีลนี้รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกเฮ้ยอยากเห็นอะไรใหม่ๆนะครับมันคือความแปลกใหม่ในช่วงเวลานั้นจริงๆนะครับอาร์เซนอลนะไปคว้าตัวมานะครับจากกัมบะโอซาก้าอย่างที่ได้บอกไปนะครับและ ในช่วงแรกๆนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันก็มีคนทั้งคาดหวังทั้งไม่คาดหวังเนาะแต่แล้วครับพอเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับเราก็พอจะทราบกันแล้วล่ะว่าจุนอิจิ อินาโมโตะกับทีมเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ success กันเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ลงเล่นเกมลีกให้เราเลยแม้แต่เกมเดียว แม้แต่เกมเดียวนะตลอดเวลา1ฤดูกาลที่เขาอยู่กับเราเนี่ยนะครับในช่วงแรกเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้แหละโอ้โหมันก็มีกระแสมากมายนั่นนู่นนี่เนาะเป็นที่น่าสนใจแต่พอเวลามันผ่านไปช่วงกลางฤดูกาลก็แล้ว ช่วงปลายก็แล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสจะลงเล่นเลยกับอินาโมโตะนะครับและสุดท้ายเขาก็ย้ายออกไปแบบเงียบๆสิ่งนี้มันถ้าเกิดว่าเรามองกันผ่านๆนะครับมันก็จะเป็นมองกันเพียงแค่ว่าเฮ้ยอาจจะเป็นดีลที่ผิดพลาดของเราหรือเปล่าอาจจะเป็นดีลที่แย่ของเราหรือเปล่านะครับนะกับดีลนี้ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราเทียบกันในแง่ของผลงานนะถามว่าแย่ไหมมันก็แย่จริงเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเลยนะครับแต่ ผมว่าทีมเราไม่ได้มองแบบนั้น นะครับทีมเราไม่ได้มองแบบนั้นสิ่งหนึ่งนะครับนะสิ่งหนึ่งที่ทีมเราได้มากๆนะครับจากดีลของอินาโมโตะนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ Marketing ในเรื่องของการตลาดแล้วก็ฐานแฟนบอลที่เอเชีย ผมไม่ได้บอกว่าญี่ปุ่นนะผมบอกว่าเอเชียนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนักเตะเอเชียสักคนหนึ่งอ่ะไปค้าแข่งกับทีมอย่างอาร์เซนอลน่ะผมเป็นคนไทยนะครับหรือว่าเป็นคนที่อะไรก็ตามแต่ในเอเชียเนี่ยมันต่างจับตามองแล้วก็เอาใจช่วยกันทั้งนั้นแหละนะครับซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ ทีมอาร์เซนอลของเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีบรรดาแฟนๆในทวีปเอเชียเนี่ยขึ้นเยอะมากๆในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งถือว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ไหมนะครับ ก็มองอย่างนั้นก็ได้แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับพวกบรรดานักวิชาการเขาก็วิเคราะห์กันไว้นะครับเขาบอกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่ผลพลอยได้แต่มันคือสิ่งที่อาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยเขาคิดไว้แล้ว ว่าเขาต้องการสิ่งนี้ หรือพูดกันภาษาบ้านๆก็คือดีลนี้เป็นดีลเพื่อการตลาด เป็นดีลเพื่อการตลาดเป็นดีลเพื่อเปิดตลาดเอเชียนะครับเขาก็วิเคราะห์กันไว้นะครับนะว่าอาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือก่อนที่เขาจะมาคุมเราเนาะเขาก็เคยอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนนะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้วัฒนธรรม culture ของญี่ปุ่นประมาณหนึ่งนะครับเขาก็พอจะรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยคลั่งฟุตบอลขนาดไหนมีฐานแฟนคลับขนาดไหนและไอ้ฐานตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันได้สักส่วนหนึ่งมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นกำลังสำคัญได้เลยอ่ะซึ่งอาร์เซน เวนเกอร์เขาคิดและเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็ทำได้จริงๆด้วยนะครับอันนี้คือที่พวกนักวิชาการเขาวิเคราะห์กันนะเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเฮ้ยโอ้โหณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นอาร์เซนอลมาทัวร์เอเชียคือโอเคแหละปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะน้อยมันไปอเมริกาบ่อยเนาะแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็มาเอเชียอยู่บ้างมาสิงคโปร์อยู่บ้างใช่ไหมมามาเลเซียอยู่บ้างนะครับซึ่งนั่นแหละ เหล่านั้นแหละมันเป็นอานิสงส์จากดีลของอินาโมโตะเลยนะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นน่ะทีมเรากับเอเชียเนี่ยแทบจะไม่ได้มีความ connect กันเลยแบบศูนย์แบบศูนย์จริงๆนะครับนะซึ่งอย่างที่บอกไปครับดีลเนี้ยถ้าใครมองว่าเป็นดีลล้มเหลว ในแง่ของผลงานก็ใช่ครับปรับตัวไม่ได้เล่นกองกลางนะเล่นไม่ได้เลยนะครับกองกลางในทีมตอนนั้นมีทั้งเลพาเลอร์นะมีทั้งพาทริกวิเอร่านะครับสำรองยังมีเอดูอยู่อีกใช่ไหม แล้วก็มีโจวานนี่ฟานบรองฮอสที่ก็ย้ายมาในปีเดียวกันซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห จุนิจิอินาโมโตะนะครับไม่มีช่องให้ลงจริงๆนะครับแล้วก็นั่นแหละปรับตัวไม่ได้ฝีเท้าไม่ดีพอเก่งไม่ดีพอซึ่งก็ต้องตามนั้นนะครับในแง่ของผลงานก็ถือว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวแต่ในแง่ของ Marketing ในแง่ของผลพลอยได้ที่มันตามมาเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันประเมินค่าไม่ได้ ประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะครับนะและถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับเขาอาจจะถูกจดจำว่าเฮ้ยเป็นดีลล้มเหลวของอาร์เซนอลเป็นดีลที่ไม่ดีของอาร์เซนอลแต่ส่วนตัวผมมองว่าดีลนี้เป็นดีลหนึ่งในดีลที่สำคัญมากๆของอาร์เซนอล จริงๆนะครับจริงๆและสิ่งนี้มันเกิดจากการคิดมาแล้วนะฮะของชายที่ชื่อว่าอาร์เซน เวนเกอร์นะครับก็ประมาณนี้นะกับเรื่องของจุนอิจิ อินาโมโตะนะครับนะผมอาจจะไม่ได้ลงในเรื่องของ tactic detail ผลงานต่างๆมากมายนะเพราะผมมองว่าอันนั้นอ่ะมันไม่ได้สำคัญนะครับดีลเนี้ยสิ่งที่มันสำคัญก็คือเรื่องนี้เรื่อง marketing จริงๆนะแล้วมันก็เป็นไปตามนั้น โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเควันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย